ขอบคุณครับคุณพรเทพลายเบญจรงค์ครับรุ่นการแข่งขันในรุ่นต่อไปครับนี่คือรุ่น ห้าสิบ ซีซี อายุไม่เกินเก้าปีครับรุ่นนี้เป็นเด็กชายกันทั้งนั้นเลยครับ มาดูรายชื่อนักแข่งกันครับ หมายเลขสามนั่นคือธนโชติภูมิรินทร์จากแผงทุเรียนเจ๊จอมยุทธจักรจันทบุรีหมายเลขแปดธนกรสิงห์สันจาก บี เอ็น เอส Speed เสียนุชบดินปอสปีดเครื่องดื่มเทอร์โบเชียงใหม่ หมายเลขสิบชันเดชจิตจริงจาก วี เอ็ม อาร์ Scooter Parts เจ๊หน่อยซอยเมรี่ ดี ไอ ดี โมตุนพิเรลี่สนธยาทีมชลบุรีและกล้องจับมาอยู่ที่เขาครับ นี่ครับและหมายเลขหนึ่งสี่ครับกฤษดาวราราชวังน้อยมอเตอร์ครอสทีม พี ที ที ลูบิแคนเสียแทนจัดให้พี่แอนเก้าศูนย์เจ็ดเสียเมฆ ศรีไพรีรีสอร์ทครับแผงทุเรียน ธงทองเพื่อนชาญมิวสิกวัชระปัญจมูลปราจีนบุรี หมายเลขหนึ่งแปดปักกรโตคีรีจากชลบุรีหมายเลขสามแปดปรัชญาแสงมณีจากจันทบุรี หมายเลขสี่หนึ่งทีจุธาหาวา จากเชียงใหม่ครับหมายเลขหกสองนาที ทัศน์ผาลิชัยจันทบุรีเจ็ดสิบสองจางเส้นหาวจากกรุงเทพ หมายเลขเจ็ดสี่สุทธิพงษ์ชอบชื่นจากจันทบุรีหมายเลขเจ็ดเจ็ดชนกรบุญส่งจากทีอาร์ทีมชลบุรีหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดพรชนะนายพงษ์บุญชูจากคาราบาเสียน้องสิงห์สองฝั่งเสดำเสียพลโรงแรมมุกดาวีวิริยะมุกดาฟาร์มอิเดมิสึชัยยันเอ็มแคมทีมจันทบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณอ่านอะไรเมื่อกี้ผมได้ยินอะไรจางเซี่ยงหาวอ่ะ
จางจางเส้นหวาวอ่ะ เนี่ย
กรุงเทพเหรอ
ใช่
เป็นนักบิดชาวอะไร
เขาบอกว่ามาแข่งที่นี่แค่สนามนี้ชั่วคราวลักษณะนี้น่าจะเป็นชาวจีน
อ๋อ
อ่า
คุณรู้จักเหรอ
ไม่รู้จักหรอกครับแต่เขาเขียน
ทำไมคุณคุณอ่านชื่อคล่องจัง
ผมชอบดูหนังจีนขอโทษ
โอเค
อ่ะหมายเลขหนึ่งหนึ่งหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดนะ
เบอร์เบอร์เบอร์อะไรฮะเบอร์อะไรฮะ อ่าฮะเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดครับ
หมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดหมายถึงคนต่อไปนะธารเทพกีทีปกูล
ครับผม
จากชลบุรีและก็ถัดไปครับสี่เก้าแปดธนกฤษนุบำรุงจากชลบุรีและหมายเลขสิบหก สิบสอง พัชระกลิ่นประดิษฐ์จากชุมพร
แล้วคุณไม่อ่านพันโทมีชำนาญอีกคนหนึ่ง
ไม่มา
ครับผม และต้องบอกว่าในส่วนของนักแข่งเด็กๆตรงนี้นะครับเราไม่มีการตัดสนามครึ่งเดียวแล้วจะเป็น
แข่งเต็มสนาม
จะเป็นบทพิสูจน์ที่จะให้น้องๆนั้นได้วัดกันอีกครั้งหนึ่ง
น่า
เนื่องจากว่านะฮะทุกคนนั้นสนามก็เริ่มหมาดแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดผมก็ยังเห็นเป็นแอ่งแล้วก็เป็นอ่าเป็นเลนแล้วว่าเขาจะบอกว่าอะไรเป็นหน้าเค้กอ่ะ
อย่าง ครับ
หนักเข้าไปเลยเพราะว่าความเหนียวยิ่งหนึบขึ้นเหนียวหนึบสุดใจ
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆครับ
นะ อ่า
เด็กในรุ่นนี้ก็อายุไม่เกินเก้าปีครับ
เอาละครับน้องๆทุกคนพร้อมครับตอนนี้ รถทุกคันแรงๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่ครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับชนกรบุญส่งจากทีอาทีมชลบุรี นะฮะ เอาพูดง่ายๆว่าเจ้าของสนามแหละ
ครับ
ว้า เอาละเราจะมาดูนะครับว่าในฐานะเจ้าบ้านจะต้อนรับได้ดีแค่ไหนสำหรับน้องต้นกล้าชนกรบุญส่ง
ครับ
จะมาดูกันนะฮะแล้วออกอยู่ขวาสุดด้วยนะท้าทายท้าทาย
นี่เล่นลายนอกเลย
ไม่กลัวหน้าเลนด้วยไม่กลัวหน้าเลนด้วย หมายเลขสิบที่เห็นนี่คือน้องฟีฟ่า หมายเลขสิบสองนั่นหลานชายหลานชายพัฒนพงศ์ศรีกตกิจนะพัชระกลิ่นประดิษฐ์ เป็นนักบิดชุมพรนะฮะ เอาละครับตอนนี้หลังจาก start engine แล้วนะครับสามสิบวินาทียกขึ้นมานะครับ มีนักแข่งคนหนึ่งนะครับจางเชียนหาวจากกรุงเทพ
ครับ
โอ้โหคุณนัท คุณนิเชียในแบบจางเชียงหาว เป็นนักบิดน่า บอกว่าอยู่กรุงเทพอ่ะ
มีกำลังภายในด้วยผมบอกไว้เลยอ่ะ
โอเค เราจะมาดูนะครับการแข่งขันก็ ในกำหนดนั้นนะครับก็แข่งกันห้านาทีกับสองรอบ
ครับ
ดูซิว่าจะไปได้แค่ไหนกัน ออกแล้ว
อ้าว
ออกแล้วครับหมายเลขเจ็ดเจ็ด โอ้โหออกขวาสุดซ้ายสุด เอา ล้มลงไปหลายคันครับสองคันสามคันทางตรงๆแบบนี้แหละครับ โอ้โหเอาแล้วครับ ผมผมได้ขอร้องท่านผู้ชมแล้วนะครับผมได้ขอร้องท่านผู้ชมแล้วว่าอย่าหัวเราะ อย่าหัวเราะนั่นไงกฤษดาวราราช
เอา เอาผู้ นำมาดีๆครับตอนนี้
โอ้ซันซ่า เอาช่วยซันซ่าหน่อยช่วยซันซ่าหน่อย โอ้โหเอาติดต้นกล้าก็ติดกับน้องซันซ่าเอาเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอีกแล้ว เอาละครับ โอ้โหน้องต้นกล้าก็ไปติดกับซันซ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละเป็นเพื่อนรักกันก็โดนแบบนี้เข้าไปนี่โอ้โหเป็นเรื่องเลย แล้วสองคันมีปัญหา โอ้โหเป็นตัวเต็งด้วยนะ อ้าวอีกคันหนึ่งครับแปดแปดแป สองสี่หนึ่ง ผลกันสารพันสารเกนะครับทีจุธาหาวาหมายเลขสิบหมายเลขสิบหก สิบแปดและสิบหกครับ
สิบแปด
ดูดิสิบแปดนะครับเอามาอีกแล้วครับปตอนโคคิรีนะน้องไอคิว โตมาอีกแล้วนะครับสำหรับน้องไอคิวนะครับจากชลบุรีนะครับ ที่สองหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดพรชนะดนัยพวงบุญชูครับ อ่าสิบแปดหนึ่งศูนย์แปดนะฮะ หมายเลขสิบสี่นะครับลุกขึ้นมาแล้ว เพิ่งมาทีหลังสำหรับน้องซันซ่า
แล้วมาแรงเหลือเกินครับสำหรับตำแหน่งที่สองณขณะนี้ครับ แต่กล้องยังอยู่ที่เขาครับ หมายเลขหนึ่งสี่นั่นคือกฤษดาวราราช เด็กชายกฤษดาวราราชครับซันซ่า
ซันซ่าเนี่ยในรอบหลังนะในรอบหลังตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งหนึ่งแปด
เอาละครับ กล้องมาจับที่ตำแหน่งหนึ่งกับสองครับตำแหน่งที่สองนั้นตอนนี้กำลังไล่ตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ครับ
ข่าวกล้องครับข่าวกล้องพยายามไล่ไอคิวอยู่ครับโอ้โห
หมายเลข
พรชลัดนายพวงบุญจูไล่เอาละมีเสียหลักบ้างเล็กน้อยตำแหน่งนะครับ ดูตำแหน่งที่หนึ่งครับหมายเลขสิบแปดกับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดนะครับ อ๋อไม่ได้ล้มเหรอ อ๋อขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เมื่อสักครู่นี้หมายเลขสิบสี่นะครับ นำที่หนึ่งมายาวพอสมควรนะครับโอ้โหที่ล้มลงไปนี่ไม่ใช่หมายเลขสิบสี่ โอ้รถเล็กๆหมายเลขเล็กๆนี่มองลำบากนะครับ เรามาดูนะหมายเลขสิบสี่ยังอยู่ไหม อันนี้คือตำแหน่งที่สองที่สามนะครับ หมายเลขสิบ สิบแปดสิบ เดี๋ยวดูกันนะครับตอนนี้ โอ้ตำแหน่งนี้มีเอาล้มลงไปอีกคัน หมายเลขสามก็ยังอยู่นะฮะนโชติภูมิลินนะครับตามด้วยหลานชายน้องหน่อยหมายเลขสี่หนึ่งครับทีจุธาหาวาลมหนึ่งศูนย์แปดยังอยู่นะครับตอนนี้ตำแหน่งเปลี่ยนหมดเลยครับ
อ้าว อ่า
อ่าตอนนี้ตำแหน่งเปลี่ยนหมดเลย
นี่กล้องจับอยู่หมายเลขสามนี่ก็ล้มครับธนโชติภูมิรินทร์
ต้อง ต้องบอกว่าล้มกระดานเลยครับตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครละ โอ้คุณธงชัยบอกว่าเปิดให้ขี่เต็มๆแล้วเป็นการพิสูจน์
อ่า
พิสูจน์ให้รู้ว่าใครแจ๋ว เดี๋ยวก็รู้ปรากฏว่าคนที่แจ๋วเนี่ยโฆษกไม่แจ๋วด้วยเลย งงเลยครับกล้องก็งงไปด้วยแล้วครับโอ้แล้วผมก็ขอร้องท่านผู้ชมแล้วนะครับว่า
อย่า
อย่าหัวเราะ
นี่
อย่าหัวเราะนะฮะเห็นน้องล้มแล้วอย่าหัวเราะเพราะน้องอ่ะตั้งใจ อ่า พอหัวเราะแล้วคนอื่นก็หัวเราะตามคือมันเป็นความน่ารักนะฮะความน่ารักของเด็กๆต้องบอกว่า
ครับ ใช่
เด็กๆทุกคนเนี่ยถึงแม้จะล้มยังน่ารักเลยนะฮะ
ล้มแล้วลุกเร็ว
อ่าไม่รู้แล้วครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเข้ากล้องพรชนะนายพวงบุญชูกล้องจับอยู่
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่าจะที่หนึ่งเสมอไปเพราะว่าหมายเลขสิบสี่ก็ลุกขึ้นมาเอ้าหมายเลขสิบแปดก็ล้มลงไป
อ่า อ่า
พอที่หนึ่งล้มที่สองก็มา คุณสิทธิชัยแซ่ตันคุณรู้ไหมว่าใครที่หนึ่ง <laughs> ขนาดนักแข่งอดีตเกรดเอยังไม่รู้เลยว่าใครที่หนึ่งแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย โอ้โห แม่ ตอนนี้นะครับ ที่หนึ่งเขาก็ว่างั้นแหละ แต่ว่าหลายคนเขาบอกว่าซันซ่าก็ล้มลงไป อ่านะฮะซันซ่าและไอคิวใช่ไหมสิบแปดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจร้อนประเดี๋ยวถ้าลุงตู่พูดไปนะเดี๋ยวจะไล่ลุงตู่ออกอีกอ่าไม่ได้ไม่ได้นั่นล้มอีกแล้วซันซ่าติดอีกแล้วเห็นไหม ซันซ่าติดอีกแล้วเห็นไหมไม่ติดเครื่องไม่ติดแล้วตกลงใคร เอาสี่หนึ่งอีกแล้วก็เดาไปเรื่อยเลย ขนาดข้างๆผมยังเดาแล้วผมจะไม่เดาได้ไงเนี่ย อ่านะครับทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็เชียร์ทุกคนนะฮะรักเด็กๆทุกคนนะฮะ อย่าเพิ่งคิดว่าการแข่งขันเนี่ยจะต้องชนะเสมอไปนะครับเราแข่งกันด้วยสปิริต นะ motorsport spirit นะครับเกมการแข่งขันนี่ครับสิบสี่มาแล้วซันซ่า มาแล้วครับสิบสี่ซันซ่าพรเอาพรชนะนายพวงบุญชู อุ้ยอย่าร้องสิไม่มีลูกอย่าร้อง ไม่ใช่ลูกล้มซะหน่อยร้องอย่างกับลูกตัวเองล้ม แม่
แม่มาดีเลยทีเดียวครับกับหมายเลขหนึ่งสี่ครับกฤษดาวราราชจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมครับนี่ครับ กับลีลาการขับขี่ของเขาเนี่ยแน่นอนเลยครับพลิ้วไหว แม่บอกว่าขี่ดีเลยก็ได้ครับหนึ่งสี่ครับวันนี้มาดีเลยทีเดียวกฤษดาวราราช
คุณ คุณนัท
ครับ
ตอนนี้ผมเชียร์จนตะคริวกินตัวผมเลย อ้าวมาแล้วครับสิบสี่ยังอยู่ฮะ อ้าวยังอยู่ฮะ ไม่รู้ละถ้ามาที่หนึ่งก็ยาวแล้วถ้าขี่ขนาดเนี้ยถ้าไม่ดับไม่ล้มนะ
ถือว่าเร็วนะ
อ่าซันซ่าถือว่าดับว่าถ้าไม่ดับไม่ล้มนี่ถือว่าเร็วนะ ถือว่าเร็วมากเลย เร็วนะไม่ใช่เร็วนะเร็วเร็ว ตอนนี้กองกันเป็นกองเป็นก้อนอยู่สามสี่คันครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ ตรงจุดโน้นมีเบอร์ซันซ่านะครับสะอาดสุดแหละ
มีเสื้อเหมือนกันซันซ่ากับทีจุธาวาเนี่ย น้องหมูกระทะเนี่ย เสื้อเหมือนกันครับระหว่างทีจุธาหาวากับน้องซันซ่าสลับหมายเลขกันด้วย
เออ
สี่หนึ่งกับหนึ่งสี่
เอาละปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆเขาแข่งกันครับแล้วก็ผู้ปกครองก็ได้แต่ร้องเชียร์แล้วครับพอเขาให้นะฮะในส่วนของพยาบาลทิติการเป็นหน่วยกู้ภัยนะครับคอยช่วยนักแข่งอยู่ตลอดเวลาเลยเหมือนกันนะครับผู้ปกครองนี่ต้องอยู่ในบริเวณของพิทบอร์ดเท่านั้นนะครับ
นั่นแหละล้มแล้วก็จับขึ้นไปเลยฮะล้มแล้วจับขึ้น
แล้วหลานชายเจ้าหน่อยเป็นไงพัดพงศรีกสิกิจ
นี่ไง
อ้าวอ้าว
นั่นน่ะหมายเลขสิบสองอ่ะ
แล้วก็เจ็ดเจ็ดของผมนะชนกรบุญส่งอยู่ตามหลังหลานชายพัดพงศรีกสิกิจ ไม่รู้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่แล้วตอนนี้หลังจากที่ไปล้มคว่ำขมำหงาย โอ้โหตำแหน่งไม่รู้แล้วครับ กล้องของเราก็จับที่รถสะอาดสุดแหละเห็นหมายเลขเอ้าล้มลงไปอีกแล้วหมายเลขสิบสี่แม่เกือบล้มครับหมายเลขสิบสี่เกือบล้ม แม่ซันซ่าเกือบล้ม ไปต่อครับไปต่อ ซันซ่าไปต่อครับ อ่า หมายเลขเจ็ดเจ็ดครับคันนี้ชนกรบุญส่งครับหลังจากลุกขึ้นมาได้กันไล่ล่าแล้วครับเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการเช็ครอบแล้วครับ จะลงว่าตอนนี้มาตำแหน่งที่เท่าไหร่ยังไงแบบไหนนะครับสำหรับชนกรบุญส่งครับ เจ้าของสนามแห่งนี้นะครับโอ้โหมาดีแต่ว่ายังไม่ทำนายนะครับว่ามาตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับ
อ้าว
เอาล้มอีกแล
ลมแน้
ว่ น้องต้นกา
นี่
เร็วๆลูกเร็วๆโอ้โหเขาฟิตทุกวันนะอยู่เนี่ย เขาเล่นดัมเบล นะว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำฟิตทุกวัน อีกรอบสุดท้าย น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของหมายเลขสิบสี่หรือเปล่า
อ่า
ไม่รู้ล่ะ ท่านผู้ชมไม่รู้ผมก็ไม่รู้ละตอนนี้ เรามี
เดี๋ยวธงหมากรุกบกสะบัดแน่นอนก็ดูว่าเดี๋ยวจะเป็นใครกันแน่นะฮะ
อ่า ดูนะหมายเลขสิบสี่ซันซ่ายังอยู่นะตรงนี้นะฮะ
อ่าแล้วกล้องก็จับอยู่กับเขาด้วยครับณขณะนี้ครับ
ยาวๆมาทีเดียวครับสำหรับหมายเลขสิบสี่จับภาพอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทุกคนก็มองว่าอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะครับแต่ลุงตู่ยังไม่ฟันธง
อ้าวล้มแล้วเนอะ
ใครล้มอีกอ่ะ
นั่นไง
ใคร
ก็หมายเลขหนึ่งสี่นะ
ล้มอีกแล้วเหรอ
ใช่นี่ไง
ใช่หรือเปล่า
ถ้าใช่เนี่ยหนึ่งสี่
อ้าวซันซ่าล้มอีกแล้ว แต่เราก็เห็นว่าล้มหลายทีนะ
ล้มเสร็จแล้วก็ลุกครับแล้วมาเร็วด้วยเนี่ยเห็นไหม
เออ
มาแล้วปั๊บนี่มาละ พอล้มปั๊บเดียวแล้วก็กลับ
ใช่ไหม
อ่า
โอ้โห ไอ้ที่ร้องเชียร์กันนี่รู้ไหมว่ามาที่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้
มองว่ามาที่โน่นที่นี่โอ้โห ตำแหน่งนี้ตอนนี้ก็แตกต่างกันไปครับขอบคุณการกีฬาประเทศไทยครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สมาคมและสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับของการแข่งขันขอบคุณดีเดมิสื่อครับ ยางบริสโตนยาง ไอ อาร์ ซี นะครับผลิตภัณฑ์สิงห์ ธงหมากลูกโบกแล้ว โบกแล้วครับตอนนี้โบกแล้วครับ โบกครับ โบกสำหรับผู้ชนะแล้วนะครับ เดี๋ยวผลการแข่งขันนะครับจะเช็ครอบนะครับ จะเช็ครอบออกมานะครับในช่วงเวลาของการแข่งขันครับ โบกแล้วนะฮะตอนนี้ธงหมากลูกโบกหมดเวลาเรียบร้อยนะครับ รถแข่งจะเข้าตามรอบของการเช็ครอบนะครับและเราก็จะให้ผล นะครับยุติธรรมและเที่ยงธรรมที่สุดครับสำหรับหมายเลขสิบสี่ สิบแปดนะครับ น้องไอคิวนะฮะก็เข้ามาตามลำดับนะครับเข้ากล้องก็ตามหลังไอคิวมาแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าในรอบของเขาเนี่ยอยู่ในรอบที่เท่าไหร่นะครับ นะแล้วถัดมาตรงนี้นะครับ น้องเข้ากล้องอยู่ตรงนี้พรชลดนัยพวงบุญชูแล้วก็ถัดมาเป็นหมายเลขนะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปด นะฮะ สำหรับธราเทพกีทีประกูลนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำอะไรโอ้โหเดี๋ยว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 ยังมีภาพแบบกีฬามันๆเอาหมายเลขสิบสี่ เห็นไหมหมายเลขสิบสี่ยังขี่ต่อเห็นไหม โธ่อะไปพบกับผู้ทำรายการแล้วกลับมาพบกันในช่วงของการมอบรางวัลนะครับครู่เดียวครับ ครับกลับมาที่สนามชนกรแลนด์ครับภูตาหลวงสัตหีบชลบุรีนะครับก็ในเกมการแข่งขันนั้นต้องบอกว่าน้องๆทุกคนก็เต็มที่จริงๆส่วนผู้ปกครองนะครับก็ต่างคนก็ต่างเต็มที่แล้วก็ต้องบอกว่าต้องคุยกันเคลียร์กันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าในส่วนของการแข่งขันถ้าเมื่อไหร่นะฮะที่มีในรูปแบบการแข่งขันแบบนี้แล้วนะครับท้ายที่สุดในสนามจะเป็นผู้ตัดสินตรงนี้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ได้รับเกียรติจากคุณสุภกรมุ่งมานะครับ จากบริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตนะครับตัวแทนจากผลิตภัณฑ์ยางบริดสโตนนะครับให้เกียรติมอบรางวัลนะครับผมขออนุญาตเชิญนะครับมอบให้กับในตำแหน่งที่ห้านะครับสำหรับธราเทพกีติปกูลครับจากชลบุรีฮะก็เป็นเด็กชายกันหมดทุกคนนะครับมีเดมิสื่อมอบให้ด้วยนะครับส่วนตำแหน่งที่สี่นะครับ น้องฟิฟ้าชาญเดชจิตจริงครับ วาย เอ็ม อาร์ Scooter Part เจ๊หน่อยซอยแมรี่ ดี ไอ ดี โมตุนเปรีรี่สนธยาทีมครับ ส่วนตำแหน่งที่สามนะครับ พรชลดนัยพวงบุญชูครับคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิวริยามุกดาฟาร์มเดบิสื่อชยัน เอ็ม เอ็กซ์ แคมป์ทีมและรองชนะเลิศนะครับประกรณ์โตคิรีครับน้องไอคิวนะครับจากชลบุรีนะครับ และตรงนี้นะครับ สำหรับตำแหน่งชนะเลิศกฤษดาวราราชครับ วังน้อยมอเตอร์ครอสพีทีทีรูบิแคนสีแดงจัดให้พี่แอนเก้าศูนย์เจ็ดเสียเมฆสีไพลีสอดแผงทุเรียน สุธงทองเพื่อนอานมิวสิกวัชระปัญจมูลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพิธีมอบนะครับขออนุญาตเก็บภาพนะครับให้กับน้องๆตรงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของบริสโตนนะครับคุณสุภกรมุ่งมานะครับจากเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตครับขอบพระคุณครับ